เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วไม่ควรเลยที่จะเป็นผู้ที่ประมาทในชีวิตนะครับ ตัวอย่างของบุคคลผู้ที่ประมาทในชีวิตจะเป็นอย่างไร ก็ขอเชิญศึกษาไปพร้อมๆกันได้จากคลิปนี้เลยนะครับ เรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ให้ข้อคิดเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่ง เรื่องนี้ก็คือธนปาละเศรษฐิเปตวัตถุ ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายเปตวัตถุ ธนปาละเศรษฐิก็คือเศรษฐีผู้ที่มีชื่อว่าธนปาลกะ หรือผู้รักษาทรัพย์ เปตวัตถุก็คือเรื่องของเปรต เปรตเป็นสัตว์ในอบายภูมิภูมิหนึ่งนะครับ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัส ดังนั้นธนปาละเศรษฐิเปตวัตถุจึงเป็นเรื่องของเปรตผู้ที่เคยเป็นเศรษฐีชื่อว่าธนปาลกะ เหตุการณ์ที่มีปรากฏในธนปาละเศรษฐิเปตวัตถุนี้จะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงปรารภถึงเปรตผู้ที่เคยเป็นเศรษฐีชื่อธนปาลกะ เหตุการณ์ก็มีว่าในกาลก่อนก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้จะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนะครับ ที่พระนครแห่งหนึ่งคือที่เอระกัจฉนครในปัณณรัฐ ได้มีเศรษฐีผู้หนึ่งครับ ชื่อธนปาลกะ เศรษฐีผู้นี้แม้ว่าจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่เขาก็เป็นผู้ที่ไม่มีศรัทธาเลย เป็นผู้ที่ตระหนี่อย่างยิ่งไม่ให้ทาน เป็นผู้ที่มีความเห็นผิด เป็นผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องบุญและบาป เขาทำแต่อกุศลกรรมทำแต่ความชั่ว ไม่ได้ประกอบคุณความดีไว้เลย เมื่อเขาตายไปแล้วนะครับ เขาก็ได้ไปเกิดเป็นเปรตตนหนึ่ง อยู่ที่ทะเลทราย ซึ่งเป็นถิ่นที่ข้ามได้โดยยาก เขามีร่างกายเท่ากับลำต้นตาลเลยทีเดียวครับ สูงใหญ่มาก ผิวปูดหยาบ ผมรกรุงรัง ซูบผอม รูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวมาก เขาไม่ได้กินอะไรมาเป็นเวลานานถึง 55 ปีนะครับ ถูกความหิวและความกระหายครอบงำเป็นอย่างยิ่ง หิวโหยอยู่ตลอดเวลา ในเวลาต่อมานะครับ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทรงตรัสรู้ถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ทรงประกาศพระศาสนา ทรงแสดงพระธรรมเกื้อกูลแก่สัตว์โลก จนกระทั่งพระองค์เสด็จมาที่กรุงสาวัตถี ทรงประกาศพระศาสนาที่กรุงสาวัตถี ในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็มีพ่อค้ากลุ่มหนึ่งครับ ได้บรรทุกสินค้าเต็ม 500 เล่มเกวียน ออกเดินทางไปค้าขายที่อุตราปถชนบท เมื่อค้าขายเสร็จแล้วนะครับ พ่อค้ากลุ่มนี้ก็จะซื้อสินค้าจากอุตราปถชนบทกลับมาด้วย เพื่อนำมาขายต่อ ในขณะที่เดินทางกลับนะครับ ในระหว่างทางเนื่องจากเดินทางไกลนะครับ พ่อค้ากลุ่มนี้จะต้องมีการพักค้างแรมในระหว่างทาง ในคืนที่มีการพักค้างแรมในระหว่างทางนะครับ เปรตตนนี้ก็ปรากฏตัวขึ้น เพื่อที่จะมาขออาหารมาขอน้ำจากพวกพ่อค้าเหล่านี้ เมื่อพวกพ่อค้าได้เห็นเปรตตนนี้แล้ว จึงได้ถามว่า ท่านเป็นผู้ที่มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ซูบผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ท่านเป็นใครกันหนอ นี่คือคำถามโดยประมวลนะครับ ที่พวกพ่อค้าได้ถามเปรตตนนี้ เปรตตนนี้พอได้ฟังคำถามของพวกพ่อค้าอย่างนี้แล้ว จึงได้กล่าวตอบไปว่า ข้าพเจ้าเป็นเปรต เป็นผู้ที่เกิดในอบายภูมิ เพราะข้าพเจ้าได้เคยกระทำอกุศลกรรมไว้ ซึ่งก็คือได้เคยทำความชั่วไว้เมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์ ต่อมานะครับ พวกพ่อค้าจึงได้ถามถึงอดีตอกุศลกรรมที่เปรตตนนี้ได้เคยกระทำแล้วเมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์ เปรตตนนี้จึงได้กล่าวถึงอดีตประวัติความเป็นไปของตนเองให้กับพวกพ่อค้าเหล่านี้ได้ฟัง ข้อความที่เปรตตนนี้ได้กล่าวกับพวกพ่อค้าประมวลได้ว่า ในกาลก่อนเมื่อครั้งที่ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์นั้น ข้าพเจ้าได้เป็นเศรษฐีชื่อธนปาลกะ ในเอระกัจฉนคร ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย มีเงินมากถึง 80 เล่มเกวียน มากมายเลยนะครับ และทรัพย์สินอื่นๆมีมากมายนับประมาณไม่ได้ แต่ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ตระหนี่อย่างยิ่ง ไม่มีศรัทธา ไม่เชื่อในเรื่องบุญและบาป เป็นผู้ที่มีความเห็นผิดที่ดิ่ง ข้าพเจ้าได้ทำลายสวนผลไม้ สวนดอกไม้ ได้ทำลายสระน้ำ ได้ทำลายบ่อน้ำ ได้ทำลายศาลาเป็นที่นั่งพักดื่มน้ำ ได้ทำลายสะพานที่เป็นที่สัญจรของผู้คน เวลาที่ข้าพเจ้าจะบริโภคอาหารก็ปิดประตู เพราะกลัวว่าจะมีคนมาขอ การสงวนทรัพย์ไว้โดยที่ไม่ได้ให้แก่ใครๆนั้น เป็นความพินาศของสัตว์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าได้สงวนทรัพย์ไว้ คือไม่ได้ให้แก่ใครๆเลย แม้ว่าข้าพเจ้าจะมีสิ่งของที่จะพึงให้แก่บุคคลอื่นเป็นอันมาก แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ให้ ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ตระหนี่ไม่ได้ให้ทาน อีกทั้งยังเป็นผู้ที่ห้ามปรามผู้ที่ให้ทานอีกด้วย ข้าพเจ้าไม่ได้กระทำที่พึ่งให้กับตัวเองเลย เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้ข้าพเจ้าประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างที่พวกท่านได้เห็นอยู่นี้ ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ถูกความหิวและความกระหายครอบงำมานานถึง 55 ปีแล้ว ข้าพเจ้าไม่ได้กินอะไรมา 55 ปีแล้ว เดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง และเมื่อข้าพเจ้าพ้นจากการเกิดเป็นเปรตแล้ว ยังจะต้องไปเกิดในนรกอีก ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานต่อไปอีก ที่ข้าพเจ้าประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนเช่นนี้ ก็เพราะว่าข้าพเจ้าได้ทำแต่ความชั่ว ไม่ได้ทำความดีไว้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้าจึงขอเตือนท่านทั้งหลาย ที่กำลังประชุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ว่า ท่านทั้งหลายอย่าได้ทำบาปกรรมทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ ถ้าหากว่าพวกท่านจะกระทำบาปกรรมหรือกำลังกระทำบาปกรรมอยู่ แม้ว่าพวกท่านจะเหาะหนีไปในที่ใดๆก็ตาม พวกท่านก็จะไม่พ้นจากความทุกข์ไปได้เลย ขอให้พวกท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่เลี้ยงดูมารดาบิดา ขอให้พวกท่านจงเป็นผู้ที่ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล ขอให้พวกท่านจงเป็นผู้ที่ประพฤติเอื้อเฟื้อต่อสมณพราหมณ์ทั้งหลาย เมื่อพวกท่านประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ เมื่อตายไปแล้วก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี้คือข้อความโดยประมวลนะครับ ซึ่งเป็นคำเตือนจากเปรตตนนี้ พวกพ่อค้าเหล่านี้พอได้ฟังคำกล่าวของเปรตตนนี้อย่างนี้แล้ว ก็มีความหวังดี มีความปรารถนาดี ที่จะช่วยเหลือเปรตตนนี้ให้พ้นจากความหิวและความกระหาย จึงได้ให้เปรตตนนี้นอนหงายครับ แล้วก็ไปตักน้ำมา แล้วก็หยอดลงในปากของเปรตตนนี้ แต่ปรากฏว่าเป็นอย่างไรครับ ด้วยกำลังแห่งอกุศลกรรม น้ำไม่ไหลเข้าไปในปากของเปรตตนนี้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งการกระทำดังกล่าวของพวกพ่อค้าไม่สำเร็จประโยชน์แก่เปรตตนนี้เลยแม้แต่น้อย พวกพ่อค้าจึงได้ถามเปรตตนนี้ถึงแนวทางที่จะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลให้เปรตตนนี้ได้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนได้ เปรตตนนี้จึงได้กล่าวแนะนำพวกพ่อค้าเหล่านี้ไปว่า ที่จะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลให้ข้าพเจ้าได้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนนี้ได้ ก็ต่อเมื่อมีผู้ที่ทำบุญและอุทิศมาให้แก่ข้าพเจ้า เมื่อนั้นแหละจะทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนนี้ได้ นี่คือคำกล่าวแนะนำโดยประมวลนะครับ ที่เปรตตนนี้ได้กล่าวแนะนำแก่พวกพ่อค้า พวกพ่อค้าเหล่านี้นะครับ เมื่อเดินทางกลับถึงพระนครสาวัตถีแล้ว ต่างก็พากันเข้าไปที่พระวิหารเชตวัน เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งได้มีการถวายภัตตาหารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหมู่แห่งภิกษุเป็นเวลา7 วัน แล้วได้อุทิศส่วนกุศลนี้ไปให้แก่เปรตตนนี้ ซึ่งจะเป็นเหตุเกื้อกูลทำให้เปรตตนนี้ได้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน เมื่อมีการชื่นชมยินดีอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลที่พวกพ่อค้าได้กระทำแล้วอุทิศไปให้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงยกเรื่องเปรตตนนี้ แสดงแก่บริษัททั้งสี่ เป็นเหตุทำให้พุทธบริษัทได้เห็นโทษเห็นภัยของกิเลส กำจัดมลทินคือความตระหนี่ พร้อมทั้งเป็นผู้ที่มีความยินดีอย่างยิ่งในการเจริญกุศลมีการให้ทานเป็นต้น พระธรรมเทศนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นประโยชน์เกื้อกูลในทุกยุคทุกสมัยจริงๆครับ ท่านผู้ฟังผู้ศึกษาเมื่อได้ฟังเรื่องราวเหตุการณ์ที่มีปรากฏในธนปาละเศรษฐิเปตวัตถุ ซึ่งเป็นเรื่องของเปรตผู้ที่เคยเป็นเศรษฐีชื่อธนปาลกะอย่างนี้แล้ว ได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ยากอย่างยิ่งที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ เพราะจะต้องได้ด้วยผลของกุศลกรรมเท่านั้น เมื่อได้ในสิ่งที่ได้อย่างยากแสนยากเช่นนี้แล้ว ชีวิตทั้งชีวิตเลือดเนื้อที่ได้มา ควรจะเป็นไปเพื่ออะไร ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะทำชั่ว เพราะการทำชั่วเป็นการไม่รักตัวเอง เพราะเหตุว่าการกระทำชั่วทั้งหมดจะเป็นเหตุทำให้ตนเองได้รับผลที่ไม่ดีต่อไปในภายหน้า มีการเกิดในอบายภูมิเป็นต้น ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัส โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย จะโทษใครก็ไม่ได้ แต่ชีวิตทั้งชีวิตเลือดเนื้อที่ได้มา ควรจะเป็นไปเพื่อการได้กระทำที่พึ่งให้กับตนเอง ด้วยการอบรมเจริญกุศลสะสมคุณความดีทุกประการ พร้อมทั้งฟังพระธรรมศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา นี้แหละจึงจะเป็นการรักตัวเองจริงๆ ซึ่งเป็นการรักษาตนให้พ้นจากความชั่ว รักษาตนให้ดำรงตั้งมั่นอยู่ในคุณความดีทุกประการครับ นี่ก็คือสารธรรมข้อคิดเตือนใจดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ